ใครที่เล็ง palette Hourglass อยู่แล้วเล็ง palette นี้น้องม้านะคะ ไม่ต้องรอแล้วนะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เขากำลังจะวางขายที่ Sephora เป็น Exclusive Launch ที่ Sephora ที่เดียวนะ เปิดสีให้ดูก่อนนะคะว่า สอง สีที่เป็นน้องกวางที่ทุกคนแบบหวิดหวีดกันเนี่ยนะคะ กับน้องม้าเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือน้องกวาง อันนี้คือน้องม้านะคะความแตกต่างแรกทุกคนจะเห็นว่าเฉดสีของน้องม้าเนี่ยจะเข้มกว่านะคะ และตัว blush ของน้องม้าจะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ ในขณะที่ตัว blush ของน้องกวางมีทั้งหมด สอง สีนะคะ bronzer มีกันคนละหนึ่งไฮไลท์มีกันคนละหนึ่งแต่แป้งของน้องม้าเนี่ยจะมีแค่สีเดียวที่เป็น finishing powder ส่วนน้องกวางเนี่ยจะมี finishing powder สอง สีคือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้ปัดแป้งมาก ฉันมีแป้งอยู่แล้วที่เป็น finishing แป้งนางฟงนางฟ้า ฉันต้องการแค่สีเดียว แต่ว่าต้องการ blush เยอะๆสีในตลับ เธอเล็งน้องม้าได้นะ bronzer เนี่ยมีความเข้มมากกว่าน้องกวางเยอะนะคะ ใครอยากให้ลองทำทาเปรียบเทียบนะคะ ทาแล้ว อันนี้คือลงเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้คือม้า ฝั่งนี้คือกวางนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าฝั่งม้ามีความแบบเข้มสีจัดมากกว่าตัวกวางนิดนึงนะคะทง contour ใดๆอ่ะ เออ ฝั่งม้ามันคือมันดู snatch กว่าแน่นอนนะคะ ไปลองนะคะ รอเข้าได้เลยค่ะสำหรับน้องม้า ส่วนน้องกวางก็ที่ Sephora เข้าเหมือนกันนะคะ ใครอยากให้สอนแต่งนะคะ และลองเทียบกันไปเลยตั้งแต่แรกนะคะ อยากเห็นจัดจากกันไปเลย คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้ามีเยอะๆ เดี๋ยวมีมาทำให้ดูค่ะ